โครงการอาชีวศึกษาเพื่อพัฒนาชนบท หรือ อศกช วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิ บริหารงานและอำนวยการโดย นายบรรลือศักดิ์มานาดี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิ นายวินัยบัวกลาง รองฝ่ายบริหารทรัพยากร นายอดิศรสิทธิวงศ์ รองฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางวิภาการจนะกิง รองฝ่ายวิชาการ นายธีรวุฒิเต็มบุญ รองฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียน และนายสุมิตรปัญญาปรุ หัวหน้าแผนกวิชาเกษตรศาสตร์ โครงการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบท หรือ อศกช วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ รับผู้จบการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หรือเทียบเท่า โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิ จัดครูผู้สอนไปสอนที่แหล่งเรียนรู้ในชุมชน ในช่วงที่ว่างจากการประกอบอาชีพของผู้เรียนเอง การเรียนการสอนของโครงการ อศกช มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ ทางด้านการเกษตรให้กับประชาชนทุกอาชีพ ผู้ที่มีงานประจำ หรือเกษตรกรที่มีอาชีพทางการเกษตรอยู่แล้ว ให้ได้เรียนรู้ด้วยการบูรณาการ รายวิชาในแต่ละเทอม เข้ากับฐานอาชีพของเกษตรกรเอง ให้สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง และตลอดชีวิต โครงการ อศกช หลักสูตร สาม ปี หก ภาคเรียน ภาคเรียนละหนึ่งอาชีพ โดยจัดการเรียนการสอนแบบกระเช้าอาชีพ ผู้จบการศึกษาจะมีความรู้และทักษะในทุกอาชีพ หนึ่ง กระเช้าอาชีพทางพืช สอง กระเช้าอาชีพทางสัตวศาสตร์ สาม กระเช้าอาชีพทางประมง สี่ กระเช้าอาชีพรวมที่ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนได้หนึ่งอาชีพ นักเรียนได้ศึกษาดูงานทางด้านเกษตรปีละหนึ่งครั้ง และต้องเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญสำคัญของทางวิทยาลัย เช่น พิธีไหว้ครู หรือการเรียนในรายวิชาคอมพิวเตอร์ที่นักเรียนจะต้องเดินทางมาเรียนที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิ หนึ่งปีการศึกษา นักเรียนจะได้รับเงินค่าอุปกรณ์การเรียน และชุด อศกช ปีละ หนึ่ง พันสามร้อยหกสิบ บาท ประชาชนและเกษตรกรที่มีวุฒิ ม สาม สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิ